ชมวันนี้คลิปดีมีสาระนะในช่อง YouTube Chaiya Channel ก็จะมาบอก วิธีการลบแคชนะครับท่านผู้ชมครับ ลบแคชนี่สามารถลบ ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่มีในโทรศัพท์มือถือของเราเพราะว่า ข้อมูลต่างๆนะครับในโทรศัพท์ถ้าเกิดเราไม่ลบนะครับ โทรศัพท์อาจจะอืดหรือไม่ก็ไม่สะดวกแล้วก็มีเนื้อที่ ในการจัดเก็บน้อยนะครับดังนั้นเราต้องมาลบแคชนะครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมให้ไปที่การตั้งค่านะครับท่านผู้ชมครับนะ ไปที่การตั้งค่า เนี่ยครับตรงนี้ กดตึ้งเข้าไปเลยครับนะก็จะเข้าไปสู่การตั้งค่านะครับนะ แล้วให้ท่านผู้ชมนะครับเลื่อนไปเลื่อนไปนะครับนะคำว่าแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน แล้วก็กดตึ้งลงไปนะครับนะ พอมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วก็ ไปที่คำว่า ตัวจัดการแอปนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตึ้งเข้าไปนะครับนะ ทีนี้นะครับในนี้นะครับ ในนี้จะมีแอปต่างๆมากมายนะครับนะที่เราเลื่อนดูนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเพลงวิดีโอ วิทยุ FM อะไรต่างๆนะครับนะ ในนี้นะครับแอปที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์อยู่ทั้งหมดดังนั้น เราสามารถที่จะ ล้างแคชได้นะครับนะ ล้างแคช ผมจะขอยกตัวอย่างสักแอปหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะก็คือแอป เอาสักแอป2แอปก็แล้วกันนะครับ แอปแรกก็คือที่นิยมกันที่สุดก็คือเราก็คือ Line นะครับ Line หรือ Facebook นะครับนะ เราก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนไปเนี่ยครับมันจะขึ้นเนี่ย Facebook มีแล้วนะครับนะ แต่อันนี้จะหา Line นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เราก็ไปที่ Line นะครับนะ เนี่ย มันจะมีข้อมูลที่อยู่ในแคชนะครับนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับว่ามันจะมี เนี่ยข้อมูลที่อยู่ในแคชนะ ก็คือ มันจะมี ที่จัดเก็บข้อมูลภายในตรงนี้นะครับนะ ท่านผู้ชมครับ นะ พอกดตึ้งเข้าไปนะครับนี่แคชเรานะครับนะเนี่ย มันจะ มี เขียนว่า แคช อยู่ที่ 5.54 เมกะไบต์นะครับนะนี่คือข้อมูล ถ้าท่านจะล้างข้อมูลนะครับให้ล้างตรงล้างแคชนะครับอย่าไปล้างข้างบนนะล้างข้อมูลนี่หมายถึงว่าข้อมูลอาจจะหายไป ในของ LINE นะครับนะดังนั้นก็ให้มาที่ล้างแคชนะ ผมก็จะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า เราจะกดที่ล้างแคชนะครับนะกดตึ้งเข้าไปนะครับนะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับหายไปเหลือศูนย์เลยนะครับนี่คือวิธีการล้างแคชนะครับ อันนี้คือวิธีการล้างในแต่ละแอปนะแอปพลิเคชันนะครับ ท่านออกมานะครับนะก็ไปที่เดิมไปจัดนะ เนี่ยจะล้างแคชอันตัวใหม่ก็ไปที่ การจัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องนะครับนะภายในเครื่องนะ ท่านก็จะเห็นนะครับ เนี่ยนะครับนะอันนี้ Line นะครับนะ ออกจาก Line ไปก็จะเป็น Facebook นะครับนะเมื่อกี้มี Facebook เราก็เข้าไปใน Facebook อีกนะครับเนี่ย Facebook ก็ไปที่เดิมอีกนะครับก็คือไปที่ การจัดเก็บข้อมูลภายในเครื่องนี้แหละนะครับ กดเข้าไปตึ้งนะครับนะ เนี่ย Facebook มันจะมีอยู่ตั้งหมด 21.05 นะครับนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ เราก็จะมาทำการล้างนะครับเพื่อให้เครื่องเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับก็กดที่ล้างแคชตึมนะครับนะ เห็นไหมผู้ชมครับก็จะ เป็นศูนย์แล้วนะครับ ครับ นี่คือวิธีการล้างแคชนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Chaiya Channel นะครับนะเพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับนะคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมา บอกวิธีนะการเรียนรู้นะในแอปพลิเคชันต่างๆอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับได้ผลเป็นประการใดก็อย่าลืมแบ่งปันและแชร์กันใต้คลิปด้วยนะครับหรือหากมีคำแนะนำก็ยินดีครับอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆในช่อง Chaiya Tibthaisong นะครับขอบคุณครับผม